สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีประเด็นร้อนเลยค่ะ เรื่องอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง หรือทิดแย้ม กับข้อกล่าวหาเรื่องเงินวัด แล้วก็มีชื่อสีกาเกนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ เป็นข่าวใหญ่ที่คนสนใจกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ ข้อมูลหลักๆที่เราดูกันวันนี้ก็มาจาก Manager Online นะคะ เขาพูดถึงคลิปเสียง แล้วก็โอ้โหตัวเลขเงินหมุนเวียนกว่า 2,000 ล้านบาทในบัญชีที่โยงกับสีกาเกนตั้งแต่ปี 59 เนี่ย
ครับ ตัวเลขสูงมากจริง
วันนี้เราจะมาลองแกะรอยกันดูค่ะ ว่าเส้นทางการเงินมันเป็นยังไง มีใครเกี่ยวข้องบ้าง แล้วผลกระทบหรือว่ามาตรการแก้ไขเนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว จุดที่ทำให้คนสนใจมากๆเลย ก็น่าจะเป็นคลิปเสียงที่หลุดออกมาใช่ไหมคะ ที่ทิดแย้มเหมือนบ่นๆว่าหมดตัวแล้ว
ๆ อือหือ
แล้วก็มีเรื่องโอนเงิน2 ล้านที่แบบมีคนบอกว่าเอาไปให้สีกาเกนใช้หนี้พนัน
ใช่ครับครับ ตรงนี้เหมือนเป็นจุดที่ชี้ว่าท่านเองก็น่าจะรับรู้เรื่องการพนันของสีกาเกนอยู่เหมือนกัน
อืม
แล้วตัวเลข 2,000 ล้านบาทนี่แหละครับ ที่เป็นประเด็นสำคัญมากๆเลยต้องย้ำนิดนึงนะครับว่ามันคือเงินหมุนเวียน
อ๋อค่ะค่ะ ไม่ใช่เงินคงเหลือ
ใช่ครับ ไม่ใช่ยอดเงินในบัญชี แต่มันคือยอดรวมธุรกรรมเข้าๆออกๆทั้งหมด ซึ่งพอตัวเลขมันมหาศาลขนาดนี้เนี่ยมันชี้ถึงความผิดปกติ นี่เลยเป็นสัญญาณให้ปปงหรือสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ต้องเข้ามาตรวจสอบเส้นทางเงินอย่างละเอียดเลยครับ
เพื่อสาวต่อไปให้ถึงคนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย
ถูกต้องครับ อาจจะมีทั้งวงที่ 1 คือคนทำผิดตรงๆ แล้วก็อาจจะมีวงที่ 2 วงที่ 3 ที่เป็นเครือข่าย หรือคนที่ได้รับประโยชน์ไปด้วย
ย้อนไปนิดนึงค่ะ ความสัมพันธ์ของคู่นี้เขาว่าเริ่มจากสีกาเกนเป็นเด็กวัดมาก่อน แล้วก็มาขอยืมเงินทิดแย้มหลักหมื่น
ครับ มีข้อมูลแบบนั้นออกมา
แล้วก็เหมือนติดต่อกันทางไลน์บ่อยขึ้น มีคุยเปิดหน้าจนไปถึงเรื่อง sex phone ซึ่งช่วงนี้เองที่เงินวัดเริ่มมีปัญหาไหลออกไป
ใช่ครับ จากที่ปปงตรวจสอบเนี่ยพบช่องทางที่เงินเข้าบัญชีสีกาเกนหลักๆ เลยนะ มี 4 ทาง
สี่ทางเลยเหรอคะ
ครับ 1 คือมีคนเอาเงินสดไปฝากเข้าบัญชีให้เลย 2 คือรับโอนโดยตรงจากทิดแย้ม 3 คือมีโอนจากพระใกล้ชิดอีกรูปชื่อพระเอกพจน์
อืม
และก็ 4 คือรับโอนจากสามีของบอสเตย คนนี้ก็เป็นอีกตัวละครที่เข้ามาเกี่ยวข้องในวัด
โห ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ยังไม่หมดครับ นอกจากปปปองแล้วเนี่ย ทางปปทที่เขาดูเรื่องทุจริต ก็เจอความผิดปกติอื่น ๆ อีก
มีอะไรอีกคะ
อย่างเช่น เรื่องค่าเช่าร้านค้าในงานวัดประจำปี ปกติเนี่ยทำรายได้เยอะมากหลายสิบล้าน แต่ว่าตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมา กลายเป็นว่าไปรับเป็นเงินสดที่กุฏิแทน
แทนที่จะโอนเข้าบัญชีวัด
ใช่ครับ ไม่ได้โอนเข้าบัญชีวัดโดยตรง ซึ่งคาดว่ายอดเงินสดตรงนี้น่าจะสูงถึงเกือบๆ200 ล้านบาท
โอ้โห
แล้วก็ยังมีเงินกฐินอีกประมาณ 20 ล้าน ที่เข้าบัญชีส่วนตัวเจ้าอาวาสโดยตรงอีกด้วย
มีชื่อบอสเตยโผล่มาอีกแล้วนะคะ คุณนี้เป็นใครคะ เหมือนว่าเป็นหมอดูร่างทรงเหรอคะ
ครับ ตามข่าวบอกว่าเข้ามาในวัดตั้งแต่ปี 2551 แล้วก็ดูเหมือนจะสนิทกับทิดแย้มพอสมควร มีอิทธิพลในวัด
แล้วก็มีประเด็นเรื่องร้านค้าสวัสดิการในวัดที่ใช้บัญชีส่วนตัวรับเงินสแกนจ่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ แทนที่จะเป็นบัญชีวัดก็กลายเป็นบัญชีส่วนตัวไป
แล้วยังพบว่ามีการเอาเงินไปซื้อที่ดินที่ปากช่องในชื่อสีกาเกนอีกหลายแปลงเลย
ครับผม ตรงนี้ยิ่งทำให้เห็นเครือข่ายที่มันโยงใยกันไปหมด
เรื่องนี้มันใหญ่มากจริงๆ จนถึงขั้นที่สมเด็จพระสังฆราชต้องมีพลิขิตออกมาเลย
ใช่ครับ ท่านมีพระลิขิตให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศเนี่ยเร่งหาแนวทางแก้ไขปัญหาโดยด่วน ซึ่งก็นำไปสู่มติของมหาเถรสมาคม หรือมสที่เป็นองค์กรปกครองสูงสุดของสงฆ์มีมติออกมา 4 ข้อหลักๆ เลยครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็คือ 1. ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาพัฒนาระบบจัดการทรัพย์สินวัดโดยเฉพาะ 2. คือ ประสานหน่วยงานรัฐหรือผู้เชี่ยวชาญภายนอก มาช่วยกำหนดเกณฑ์จัดการทรัพย์สิน 3. คือให้วัดต่างๆ จัดทำบัญชีให้โปร่งใสตามมาตรฐานเลย แล้วก็ 4 คือส่งเสริมให้ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น ทั้งการรับบริจาคการทำบัญชี
อ๋อ ก็คือพยายามจะทำให้มันโปร่งใสตรวจสอบได้มากขึ้น
ถูกต้องครับ แล้วก็เพื่อให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นเนี่ยพศเขากำลังจะตั้งหน่วยงานใหม่เลยชื่อ กองส่งเสริมการจัดการสาธารณสมบัติของวัด
ตั้งกองใหม่เลยเหรอคะ
ครับ จะเริ่มทำงาน 1 มิถุนายน 2568 นี้ เพื่อมาดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลย แต่สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำเสมอนะครับ คือเรื่องนี้เป็นพฤติการส่วนบุคคล
ค่ะ ไม่ใช่ภาพรวมทั้งหมด
ใช่ครับ ไม่ได้หมายความว่าพระสงฆ์ทุกรูป หรือวัดอื่น ๆ จะเป็นแบบนี้ทั้งหมด วัดไร่ขิงเองก็ยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธต่อไปนะครับ
ค่ะ ก็สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่าเส้นทางการเงินมันซับซ้อนมากจริง ๆ แล้วก็มีเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะเลย
ครับผม
แต่มันก็กลายเป็นจุดที่ทำให้เกิดความพยายามครั้งใหญ่ ที่จะปฏิรูประบบการจัดการเงินวัด เพื่อความโปร่งใสแล้วก็เรียกความศรัทธากลับมา
ใช่ครับ ซึ่งประเด็นที่น่าชวนคิดต่อก็คือว่ามาตรการต่างๆ ที่ออกมาเนี่ย ทั้งตั้งหน่วยงานกำหนดเกณฑ์มันก็ดูดีนะครับ แต่ความท้าทายจริง ๆ อาจจะอยู่ที่ว่าเราจะตรวจสอบหรือว่าคานอำนาจของบุคคลที่มีอิทธิพลมากๆในวัด หรือเครือข่ายความสัมพันธ์เดิมๆที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยได้จริงแค่ไหน
อืม นั่นสินะคะ
การสร้างระบบที่โปร่งใสบนกระดาษมันเรื่องหนึ่งแต่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงในทางปฏิบัติท่ามกลางโครงสร้างเดิมๆได้ยังไง อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องติดตามกันยาวๆครับ